สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้มีงานมาแบ่งปัน 2 เล่มนะครับ วันนี้วันที่ 3 นะครับ ที่ 3 เดือน 10 2568 นะครับผม นี่เล่มแรกนี้จะเป็นมีดอีเน็บนะครับ ด้ามเป็นเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักเป็นไม้พยุงนะครับนี่ ชุดนี้เล่มนี้นะครับจะเป็นเหล็ก Baerring นะครับนี่ตลับลูกปืนนะครับ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับผม นี่เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับนี่ ของ koyo japan นะครับ ความยาวเล่มนี้อยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 4.6 นิ้วนะครับ สันหนาก็ 3 มิลนะครับ บางๆมินิมินินะครับนี่ สวยงามนะครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ เหล็กตลับลูกปืน เป็นงานตีร้อน 2 ครั้งนะครับ ตีประสานโครงสร้าง 1 ครั้งนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เล่มนี้นะครับ ความคมก็ ระดับ HD คมมันหวานนะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับผม ชุดนี้มีเก็บปลายทางนะครับ บวกเพิ่ม 100 บาทนะครับ ตลับลูกปืนนะครับ Baerring koyo japan นะครับผมนี่เล่มนี้ มีดอีเน็บนะครับพกพาสะดวกนะครับ แคมปิ้ง เดินป่านะครับ สนใจก็ add เฟซ add ไลน์หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ 1,500 บาทนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะครับ เล่มต่อไปเล่มนี้ก็จะเป็น มีดเชฟมีดแล่นะครับมีดแล่ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 นิ้วนะครับ ด้ามก็เขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับ ฝัก ไม้พยุงนะครับ ลายตัวนี้คือเป็นตาไม้นะครับ ลายตาไม้2ด้านนะครับ นี่เป็นมีด แคมปิ้งเดินป่านะครับ งานครัวเหล็กตลับลูกปืนนะครับ นี่ เล่มนี้นะครับ ขัดเงากระจกนะครับ ทั่วใบนะครับ นี่ ด้ามเขาควายนะครับ สันก็หนาประมาณ 4 มิลนะครับ ความยาวอยู่ที่ ตัวนี้ 9 นิ้วพอดีนะครับ นี่สวยงามนะครับ 9 นิ้วนะครับ สัน 4 มิลเรียวปลายนะครับ กว้างสุดก็ 1.5 นะครับ ด้ามยาวก็ 5.2 นิ้วนะครับ ยาว 9 นิ้วนะครับ สวยงามมากครับเล่มนี้ครับ ทดสอบความคมนะครับ เล่มนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ เก็บปลายทางก็จะบวกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับ เล่มนี้เป็นงานตีร้อนเหมือนกันครับ ตลับลูกปืนตีร้อนสองครั้งนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ก็การคืนไฟก็ตามสูตรของช่างนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผม น่าใช้ น่าเก็บนะครับ ตลับลูกปืน มีดแล่นะครับ มีดแล่ มีดเชฟนะครับ นี่ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เล่มนี้ก็ 1,500 บาทนะครับ นี่ งานตาไม้นะครับ ฝักตาไม้นะครับ สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับผม